สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ ก็เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ200 บาททุกรายการนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหน แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะเดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่1กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะ เริ่มกันที่พระสมเด็จขี่แพะนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่1นะคะ รายการที่2นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้มีคราบรักนะคะ รายการที่3นะคะ เป็นสมเด็จเกศชโยพิมพ์9ชั้นนะคะ รายการที่4นะคะ เป็นพระสมเด็จองค์นี้มีคราบรัก ด้านหลังเป็นหลังเรียบแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่4นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่5นะคะ องค์นี้เนื้อผิวแตกลายงานะคะ พิมพ์6ชั้น ด้านหลังก็มีรอยแตกลายงานะคะ รายการที่6นะคะ เป็นพระสมเด็จมีเป็นแบบเป็นชั้นแบบนี้เลยนะคะ รายการที่7นะคะ องค์นี้จะมีคราบรักปิดทองนะคะ รายการที่8นะคะ เป็นสมเด็จเกศชโยองค์นี้พิมพ์7ชั้นนะคะ ด้านหลังเนื้อผิวแตกลายงาแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่9นะคะ ด้านหลังมีตาสัญลักษณ์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่9นะคะ รายการที่10นะคะ รายการที่11เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ รายการที่12เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิม รายการที่13นะคะเป็นพระพุทธรูปขนาดห้อยคอได้นะคะ รายการที่14นะคะเป็นปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ รายการที่15เป็นพระ25ศตวรรษนะคะ รายการที่16นะคะเป็น หลวงพ่อกวยนะคะ พระสมเด็จหลวงพ่อกวยนะคะเป็นรายการที่16นะคะ รายการที่17นะคะเป็นเหรียญฉลุหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ รายการที่18เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค รายการที่19เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะรุ่น2ศิษย์ทอสร้างถวายปี2507นะคะ รายการที่20นะคะเป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนนะคะ รายการที่21นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขปี2466นะคะ เหรียญห่วงเชื่อมนะคะวัดปากคลองมะขามเฒ่า <coughs> รายการที่22นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกะเสมนะคะ เหรียญทรงระฆังนะคะสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนะคะองค์นี้เป็นรายการที่22นะคะ รายการที่23เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อคล้ายนะคะปี2483นะคะ รายการที่24นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อมุมนะคะเหรียญฉลุหลวงพ่อมุมเหรียญปีพ.ศ. 2517นะคะองค์นี้เป็นรายการที่24นะคะ รายการที่25นะคะเป็นหลวงปู่ทวดด้านหลังหนังสือนะคะ รายการที่26นะคะเป็นพระคุณแผนด้านหลังมีรอยกดเป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่26นะคะ รายการที่27นะคะเป็นพระพรหมสี่หน้าด้านหลังมีปั๊มตาธรรมจักรนะคะองค์นี้เหมือนกงจักรนะคะไม่ธรรมจักรเป็นตากงจักรแบบนี้นะคะองค์นี้เป็นรายการที่27นะคะ รายการที่28นะคะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะเหรียญนั่งพาน2518นะคะปีพ.ศ.วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะองค์นี้เป็นรายการที่28นะคะ ต่อไปรายการที่29นะคะเป็นหลวงปู่ทวดเสียนโตนะคะด้านหลังเป็นขุนพันธ์นะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่29นะคะ รายการที่30นะคะเป็นหลวงพ่อปากน้ำนะคะพระผงของขวัญนะคะองค์นี้รายการที่30นะคะ รายการที่31นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ รายการที่32นะคะเป็นพระนางพญานะคะด้านหลังมีรอยนิ้วมือกดแบบนี้เลยนะคะ รายการที่33นะคะเป็นเหรียญพระอุปชาอีวัดสัตหีบนะคะ ที่ระลึกในการสร้างอุโบสถปี2504นะคะเป็นรายการที่33นะคะ รายการที่34เป็นเหรียญหลวงปู่สุดนะคะวัดกาหลงปี17นะคะด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่34นะคะ รายการที่35นะคะเป็นหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะเป็นตะกรุดนะคะตะกรุดรูปบัวแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่35นะคะ รายการที่36นะคะเป็นพระสมเด็จเนื้อผิวเก่าแบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่36นะคะ รายการที่37นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะพระกิ่งรายการที่37นะคะ เป็นพระกิ่งสองหน้านะคะองค์นี้ รายการที่38นะคะเป็นหลวงพ่อสุดนะคะปี17นะคะ รายการที่ 39 นะคะ เป็นเหรียญชนะมารนะคะ เหรียญนั่งพานชนะมารหลวงพ่อคูณปี 37 นะคะ รายการที่ 40 นะคะ เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 41 นะคะ เป็นพระกิ่งห่มปกคลุมนะคะ รายการที่ 42 นะคะ เป็นพระสมเด็จด้านหลังผิวขรุขระนะคะ รายการที่ 43 นะคะ เป็นสิงห์หลวงพ่อกล้วยนะคะ รายการที่ 44 เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน ด้านหลังมีโรยมวลสารนะคะ รายการที่ 45 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่ 46 นะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ รายการที่ 47 นะคะ เป็นสมเด็จขี่แพะหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่ 48 เป็นเหรียญทรงผนวดนะคะ รายการที่ 49 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดด้านหลังฉอฉิ่งนะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายนะคะ เป็นรายการที่ 50 นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ องค์นี้นะคะ รายการสุดท้ายนะคะ ด้านหลังจะมีเหมือนพระปิดตาแบบนี้เลยนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหน แจ้งปีหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ